บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ร่วมกันคิดร่วมทำนะฮะร่วมมือร่วมใจกันที่จะทำให้การตลาดนั้นมีการขยายผลต่อไป
เนี่ยรวมพลังกันเพื่อเป็นนักการตลาดที่เป็นมืออาชีพเพื่อช่วยสร้างประเทศไทยให้มี marketer ที่แข็งแรงหรือ Smart Marketing
ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดีขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาทีได้มีความหมายที่สำคัญ
กันเรียนรู้ร่วมกันมีเป้าหมายเดียวกันเนี่ยแล้วก็ผมเชื่อครับว่าพวกเราทำได้ แล้วพวกเราต้องประสบความสำเร็จแน่นอนครับในอนาคต
คิดว่าให้น้องๆเนี่ยนะครับเอาไปประยุกต์กับวิชาที่ได้เรียนมา แล้วก็เชื่อมั่นครับว่าในอนาคตน้องเหล่านี้เนี่ยจะออกไปเป็นบุคลากรที่มีศักยภาพสูงมากในการทำงานนะฮะเพราะฉะนั้นอยากให้มีโครงการนี้ต่อไปครับ
แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป พบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ครับก็ถือว่าผมขอเป็นตัวแทนจากเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะครับ ก็ดีใจมากครับที่แบบได้เข้ามาร่วมโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีมากมากจริง ๆ ครับ คือแบบทุกคนได้มาเรียนรู้ได้มารู้จักเพื่อนใหม่ๆกันจาก6สถาบันจากต่าง connection เยอะแยะอย่างที่อาจารย์ได้พูดไปนะครับ พวกผมก็คงไม่มีอะไรตอบแทนนะครับ นอกจากที่ ได้ตั้งใจทำแผนได้ตั้งใจเรียนได้ตั้งใจมากัน ตอนนี้พวกผมก็ยังไม่มีอะไรตอบแทนพวกพี่ๆแล้วก็อาจารย์ทุกคนนะครับ นอกจากคำขอบคุณครับณตอนนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ร่วมกันขอบคุณอาจารย์แล้วก็พี่ๆทุกคนพร้อมกันครับ และเดี๋ยวเราจะขอบคุณทีด้วยผลงานแผนที่พวกเราผลิต
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ